สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 490 เมื่อเห็นว่าศิษย์ทั้ง7คนของนิกายจันทร์สีชาติกำลังจะเริ่มลงมือต่อต้วนหลิงเทียนทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนของนิกายจันทร์สีชาติเองหรือนิกายห้าธาตุก็ชมดูภาพเรื่องราวอย่างตั้งใจ ในบรรดาคนของนิกายจันทร์สีชาตินั้นไม่ว่าจะเป็นเหรินจี้หรือชายชราทั้งสามและศิษย์อีกไม่กี่คนที่สายตาดีต่างชักสีหน้าวิตกออกมาอย่างเห็นได้ชัด ความมั่นใจของต้วนหลิงเทียนทำให้สังหรณ์อันตรายพวกมันฟุ้งขึ้นมาจากก้นบึ้งของใจ ส่วนศิษย์นิกายจันทร์สีชาติคนอื่นๆกลับมองต้วนหลิงเทียนอย่างขบขันหัวเราะเยาะกันยกใหญ่แถมในตาพวกมันยังทำราวกับชมมองคนตายอย่างไรอย่างนั้น ก็ช่วยไม่ได้เพราะในสายตาของพวกมันศิษย์นิกายห้าธาตุผู้นี้ชะตาขาดแน่นอน ส่วนทางด้านคนของนิกายห้าธาตุทั้งหมดรวมถึงกัวจงประมุขนักยะห้าธาตุก็ล้วนคิดว่าประเดี๋ยวต้วนหลิงเทียนต้องใช้ความสามารถแต่กำเนิดอันน่ากลัดวนั่นละเล่นกับศิษย์ทั้ง7ของนิกายจันทร์สีชาติเป็นแน่และศิษย์ทั้ง7นั่นก็จะกลายเป็นตัวโง่งมร่อนไปเร่มาลงมือซัดฟ้าฆ่าลมอย่างเหลวไหล ฟุบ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  พลังงานต้นกำเนิดทั้งแนวคิดของศิษย์จันทร์สีชาติทั้ง7ประตูออกมาพร้อมๆกันก่อนจะควบรวมผสานก่อเกิดเป็นเงาร่างมังกรโบราณ100กว่าตัวขึ้นเหนือหัวแต่ละคนในบรรดาศิษย์จันทร์สีชาติทั้ง7ที่แห่กันมาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็บรรลุระดับพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่5และเข้าใจแนวคิดขั้นกลางระดับ6ส่วนคนที่อ่อนแอที่สุดยังเป็นเพียงหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่3และเข้าใจแนวคิดหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่3เท่านั้น ซูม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  คล้ายนัดกันมาก็ไม่ปานศิษย์นิกายจันทร์สีชาติทั้ง7กลับเริ่มลงมือจู่โจมในเวลาเดียวกันไร้ซึ่งศาสตราวิญญาณอะไรเพียงป้อนกระบวนท่าหัดหมัดหวดเท้าออกมาซัดใส่ต้วนหลิงเทียนที่ถูกพวกมันล้อมกรอบอยู่ เงาร่างมังกรโบราณเกือบ1000คล้ายกำลังชุมนุมรอบกองไฟพวกมันห้อมล้อมเป็นวงแยกเขี้ยวยิงฟันควันกรงเล็บจี้ไปยังต้วนหลิงเทียนคล้ายจะฉีกเขาให้เป็นชิ้นๆคลื่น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  ศิษย์จันทร์สีชาติทั้ง7ที่พุ่งมาป้อนกระบวนท่าไม่ว่าจะหมัดเท้าหรือฝ่ามือด้วยอำนาจพลังกว่า100มังกรโบราณพวกมันแน่นอนว่าต้องฉีกแผ่นฟ้าเป็นชิ้นอากาศตามรายทางล้วนระเบิดออก เมื่อมีหลายคนลงมือพร้อมเพรียงเช่นนี้คลื่นลมบนฟ้าย่อมปั่นป่วนพายุลูกใหญ่ก่อเกิดมรสุมสายลมม้วนวนกวาดออกไปทั่วสารที่ศิษย์นิกายห้าธาตุทั้งจันทร์สีชาติยังต้องรีตาลงอย่างช่วยไม่ได้ มีเพียงเหล่าอาวุโสของทั้งสองนิกายด่านพลังสูงล้ำเท่านั้นถึงสามารถดูฉากเรื่องราวเบื้องหน้าได้ไม่พลาดแม้แต่รายละเอียดยิบย่อย เมื่อต้วนหลิงเทียนเห็นว่าศิษย์นิกายจันทร์สีชาติลงมือด้วยกระบวนท่าสังหารแต่ละคนล้วนเล็งจี้ไปที่จุดตายของเขาทั้งนั้นลูกตาเขาก็รีเล็กประกายแสงเย็นเยือกเรืองวูบ พร้อมกับที่ประกายตาต้วนหลิงเทียนทอแสงระยะแสมือของเขาพลันยกขึ้นพลังงานต้นกำเนิดหลังไหลควบแน่นก่อเกิดเป็นกระบี่พลังสามชื่อสีขาวราวน้ำนมผุดโผล่จากความว่างเปล่า พริบตาพลังงานต้นกำเนิดสีขาวที่ควบแน่นก่อเกิดกระบี่นั้นครู่ต่อมามันเปลี่ยนไปคล้ายกระบี่ที่ถูกสร้างขึ้นจากมวลพลังสายฟ้ามีสภาพก็ไม่ปานตามตัวกระบี่ยังมีลวดลายคล้ายอสรพิษสีม่วงพัวพัน ทั้งยังมีประกายอัศนีสีม่วงแลบลั่นเปรียๆอยู่รอบกระบี่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นรวดเร็วประหนึ่งความเร็วแสง นอกเหนือจากประมุขนิกายอาวุโสทั้งหลายที่พลังฝีมือกล้าแข็งและศิษย์ที่แข็งแกร่งไม่กี่คนศิษย์ที่เหลือของทั้งสองนิกายยังมองไม่ทันด้วยซ้ำว่าต้วนหลิงเทียนทำอะไร ฟ้าบ วินาทีต่อมาเสียงกระบี่พรากชีวิตพลั่นลั่นดังขึ้นไม่ต่างฟ้าผ่าทุกผู้คนล้วนได้ยินชัดเจน เปรีย แทบจะพร้อมกันกับที่เสียงตวัดกระบี่ที่มาพร้อมเสียงอัศนีปะทุดังขึ้นสิ่งที่ทุกผู้คนได้เห็นก็คือเส้นแสงสีม่วงเส้นหนึ่งที่อยู่ๆก็ปะทุขึ้นไปในอากาศโผล่พ้นวงล้อมของศิษย์นิกายจันทร์สีชาติในพริบตา ปง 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 พร้อมกันนั้นร่างทั้งเจ็ดที่พุ่งมาอย่างแรงทั้งไร้ซึ่งการชะลออะไรก็ชนปะทะกันอย่างจังเลือดเนื้อสาดกระจายเกลื่อนฟ้า ด้วยแรงเฉื่อยจากการพุ่งมาของพวกมัน แทบไม่ต่างอะไรกับรถสปอร์ตที่เหยียบมามิดไมล์บนโลกเก่าของต้วนหลิงเทียนขับมาประสานงาพร้อมๆกัน7คันจนแหลกยับ เมื่อทั้งหมดได้เห็นร่างไร้ชีวิต7ร่างหล่นร่วงจากฟ้าความเงียบก็กัดกินไปทั่วแดนดิน ครืน กลางฟ้าเหลือเพียงร่างในชุดสีม่วงที่ลอยล่องอยู่ปฐมพลังฟ้าดินท่ามกลางสวรรค์และโลกที่เพิ่งม้วนนวลขึ้นมาไม่ทันได้ควบแน่นจับตัวก็สลายหายไปทันที ต้วนหลิงเทียนลอยร่างตระหง่านมือทั้งสองข้างนำไปไพร่หลังคนลอยล่องบนฟ้าอย่างเงียบงันชุดคลุมโบกสะบัดไปตามสายลมที่โชยมาหยอกเย้าใบหน้าหล่อเหลาและดูเย็นชาไม่น้อย ดวงตานิ่งสงบดูนั้นยังจับจ้องไปยังร่างไร้ชีวิตทั้งเจ็ดที่ร่วงหล่นจากฟ้าอย่างไร้แยแส ศิษย์นิกายจันทร์สีชาติทั้งเจ็ดกลับถูกดับชีพด้วยการปาดลำคอ หนึ่งกระบี่ที่ปาดออกฆ่าไป7คน เพลงกระบี่อะไรกันฉับไวยิ่ง กระบี่เมื่อครู่อัดแน่นไปด้วยแนวคิดสายฟ้า ถึงไอ้เจ้านั่นมันจะลงมือรวดเร็วฉับไวจนปฐมพลังฟ้าดินไม่ทันได้จับตัว แต่ด้วยความเร็วก่อนหน้าสมควรมีพลังไม่ต่ำกว่า200มังกรโบราณแน่ ตอนนี้เหล่าอาวุโสของนิกายจันทร์สีชวดเริ่มหน้าเบี้ยวกระทั่งเหรินจี้ ประมุขนิกายก็ไม่เว้น ก่อนหน้านี้พวกมันก็เห็นการลงมือของต้วนหลิงเทียนชัดถนัดตาและยังเห็นด้วยว่าเพียงหนึ่งกระบี่ที่ตวัดออกกลับปาดคอหอยทุกคนอย่างแม่นยำปานจับวางฆ่าชีวิตศิษย์ทั้งเจ็ดไปง่ายดาย แน่นอนว่าพวกมันรู้สึกผิดถ้าตั้งแต่เห็นชายหนุ่มควบแน่นพลังสร้างกระบี่แล้วและพวกมันยังคิดจะลงมือช่วยเหลือศิษย์ทั้งเจ็ดทว่าพวกมันก็สังเกตได้ทันทีว่าเหล่าระดับสูงของนิกายห้าธาตุได้แผ่แรงกดดันมาเล็งจี้พวกมันเอาไว้ พวกมันรู้ดีว่าหากลงมือคิดช่วยเหลืออะไรคนของนิกายห้าธาตุต้องพุ่งมาขวางพวกมันแน่เช่นนั้นพวกมันจึงไม่ได้ลงมืออะไรทำได้เพียงมองร่างศิษย์ของพวกมันทั้งเจ็ดที่ตายตกหล่นฟ้าด้วยใจที่ปวดแปลบ มะ มันจักแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ได้อย่างไรทั้งที่ยังเยาว์เช่นนั้นใบหน้าเหรินจี้มืดลงทั้งบิดเบี้ยวมันขบฟันแน่นดังกรอดกรอดมองร่างสีม่วงกลางฟมคล้างขมเข้มรากข้างมันอยากลงมือเก็บอีกฝ่ายเสียให้รู้แล้วรู้รอดไปแต่มันรู้ดีว่ามันเคลื่อนไหวเมื่อไหร่กัวจงประมุขนิกายห้าธาตุต้องสอดมือช่วยเหลือแน่มันย่อมไม่อาจฆ่าต้วนหลิงเทียนได้ ตอนนี้สีหน้าชายชราทั้งสามในชุดคลุมแดงขลิบทองซึ่งเป็นรองประมุขผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามก็ซีดไปไม่น้อยถึงแม้จะยังเต็มไปด้วยความเดือดดาลก็ตาม ไม่ว่าจะมองมุมไหนเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้นในวันนี้ล้วนเป็นความบกพร่องของพวกมันแถมพวกมันก็ไม่อาจลงมือวู่วามอะไรเพื่อสยบคนของนิกายห้าธาตุได้ เจ้าขุนเขาของนิกายห้าธาตุกับพวกมันล้วนปะทะขับเคี่ยวกับพวกมันมานานปีทำให้ต่างรู้พลังฝีมือกันและกันดีมันไม่อาจทำอะไรอีกฝ่ายได้อีกฝ่ายก็ยากจะทำอะไรพวกมันได้เช่นกันหากต้องปะทะกันจริงเกรงว่ามีสิทธิ์ได้พินาศย่อยยับกันทั้งสองฝ่าย นี่ไม่ใช่อะไรที่พวกมันต้องการเห็น ทำได้ดียิ่งกัวจงประมุขนิกายห้าธาตุชีวีเจ้าขุนเขาไม้และอวิฟางกับเถียนกู่เจ้าขุนเขาน้ำกับดินล้วนโพล่งคำออกมาอย่างยินดี ต่างมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาประหลาดใจ ในตอนแรกพวกมันหลงคิดไปว่าต้วนหลิงเทียนจะใช้ความสามารถแต่กำเนิดละเล่นกับศัตรูและค่อยๆทรมานพวกมันให้เจ็บปวดเสียอีก เพราะอย่างไรเสียอีกฝ่ายก็หยันหยามดูหมิ่นเขาไม่น้อย แต่ไม่มีสักครั้งเลยที่พวกมันจะคิดว่าต้วนหลิงเทียนกลับเลือกหนทางอันรวบรัดทั้งยังรวบรัดหมดจดถึงขั้นฆ่าพวกศิษย์นิกายจันสีชาติทั้งเจ็ดนั่นในกระบี่เดียวปาดเฉือนชำคอจนหัวแทบหลุดมาตอนนี้เมื่อได้เห็นสีหน้าซีเซียวของอีกฝ่ายทำให้พวกมันเบิกบานใจนัก ฮึมชาไปเจ้าขุนไขแอบสบทกับตัวเองอยู่คนเดียวถึงแม้ว่ามันจะชอบใจกับเรื่องราวครั้งนี้มากแต่มันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาเมื่อนึกขึ้นได้ว่าผู้ที่ลงมือครั้งนี้คือต้วนหลิงเทียน นี่หากผู้ที่ฆ่าล้างศิษย์นิกายจันสีชาตินั่นเป็นศิษย์ส่วนตัวของมันอย่างหูเฟยเรื่องราวจะประเสริฐถึงเพียงใดหนอมันคงจะสุขียินดีขนาดใหญ่ถึงขั้นต่อให้นอนหลับไปยังต้องละเมอลุกขึ้นมาหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าต้วนหลิงเทียนลงมือได้เด็ดดวงยิ่ง ทำดีทำดีหวงต้าหนิวระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่น มันชูหมัดขึ้นในอากาศอย่างสะใจ เฉินเหวยที่อยู่ข้างๆก็เผยยิ้มออกมา ศิษย์นิกายห้าธาตุที่เหลือรวมถึงหนานกงยี่ถันฉวนและเถียนเจิ้นก็คลี่ยิ้มสดใสออกมาเว้นเสียก็แต่หูเฟย กระทั่งมุมปากของหนานกงเฉินยังเผยให้เห็นรอยยิ้มอันหาได้ยากยิ่ง ให้ยาก่อนหน้านี้ศิษย์จันสีชาติทั้งเจ็ดนั่นกลับผายลมออกมาเสียเหม็นคลุ้งดูหมิ่นศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนไม่เลิกมาตอนนี้ดูเข้าเถอะ พวกมันกลายเป็นผีภายใต้กระบี่ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนหมดสิ้น มิผิดยามรุมล้อมศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนทำเป็นหยิ่งผยองจองแต่พอลงมือเข้าจริงๆพริบตาก็ตายตกหมดสิ้น น่าเสียดายที่พลังฝีมือของข้ายังอ่อนได้เกินไปเห็นไม่ชัดด้วยซ้ำว่าศิษย์พี่ต้วนลงมือเช่นไรกระบี่นั่นมันไวอย่างเหลือเชื่อนัก ศิษย์นิกายห้าธาตุสนทนากันอย่างสนุกสนานหน้าของพวกมันแต่ละคนทาทับไปด้วยรอยยิ้มตื่นเต้น ตอนนี้พวกมันไม่ได้แบ่งแยกเป็นขุนเขาทองไม้น้ำไฟดินอะไรแต่ทั้งหมดคือคนนิกายห้าธาตุดุจเดียวกัน พวกมันย่อมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับนิกายห้าธาตุ ส่วนอีกด้านช่างตรงกันข้ามกับคนของนิกายห้าธาตุนักศิษย์จันทร์สีชาติอีก13คนและดูหน้าหมองลงถนัดตา เรื่องนี้ดั่งระเบิดลงกลางใจพวกมันไม่ปานแค่หนึ่งกระบี่สหายพวกมันก็ตายตกด้วยน้ำมือของศิษย์นิกายห้าธาตุแล้ว มันปาดคอผู้คนทั้ง7ได้ในกระบี่เดียว จนถึงตอนนี้พวกมันยังอยู่ในสภาพไม่อาจยอมรับความจริง บางคนยังคิดไปว่าใช่นี่มันฝันอยู่หรือไม่อดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปหยิกต้นขาตัวเองดูและเมื่อสัมผัสได้ถึงความปวดแปลบที่จี๊ดขึ้นมามันก็รู้กันดีว่านี่ไม่ใช่ความฝันแต่เป็นเรื่องจริง ช่างเป็นกระบี่ที่ว่องไวนักศิษย์พิงชิงท่านเห็นวิธีกระบี่ของมันชัดหรือไม่ศิษย์นิกายจันทร์สีชาติคนหนึ่งกล่าวถามชายที่อยู่ข้างๆด้วยสีหน้ามืดมนหม่นหมอง ส่วนศิษย์นิกายจันทร์สีชาติที่เรียกว่าหงชิงนั้นมันเป็นชายหนุ่มร่างกายกำยำคิ้วของมันแฝงไว้ด้วยความดื้อรั้นแววตาสุกใสเปี่ยมพลังหากแต่ใบหน้าของมันกลับละดูชืดชาเมินเฉยต่อทุกสิ่ง รอบกายมันคล้ายมีกลิ่นอายไม่ธรรมดาแผ่ซ่านออกมา มันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับศิษย์นิกายจันทร์สีชาติคนอื่นๆข้าเห็นชัดระดับพลังฝึกฝนของไอ้หมอนั่นจะต้องสูงกว่าหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่8และแนวคิดสายฟ้าที่มันผสานไปกับกระบี่นั่นก็ต้องบรรลุหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่8เป็นอย่างต่ำหงชิงพยักหน้ากล่าวตั้งแต่ต้นจนจบมันไม่ละสายตาจากร่างม่วงที่ลอยกลางฟ้าแม้แต่นิดเดียวคล้ายมันรอที่จะฆ่าอีกฝ่ายด้วยมือมันไม่ไหวแล้ว ศิษย์พิงชิงท่านหมายความว่าถึงแม้มันจะไม่ใช่อาวุธวิญญาณมันก็มีความแข็งแกร่งถึง200กว่ามังกรโบราณทั้งที่อาศัยแค่พลังต้นกำเนิดกับแนวคิดสายฟ้าเท่านั้นหรือศิษย์นิกายจันทร์สีชาติที่เอ่ยถามอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างด้วยความตกใจ ไร้ศาสตราวิญญาณอะไรเจ้าหนุ่มนั่นกลับมีพลังความแข็งแกร่ง200กว่ามังกรโบราณ ไม่ว่าผู้ใดก็อดไม่ได้ที่จะสถานไปกับความแข็งแกร่งอันน่ากลัวนี้ ประมุขเหรินต้องขออภัยแล้วที่ศิษย์ข้าเผลอลงมือดุร้ายไปบ้าง จนทำให้ท่านต้องเสียยอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่จะเข้าไปยังขุมทรัพย์ราชันกระบี่เช่นนี้กัวจงเผยยิ้มบางๆขณะมองไปทางเหรินจี้ อย่างไรก็ตามใบหน้าของมันไม่มีแม้แต่ความรู้สึกผิดอยากขออภัยอะไรมีก็แต่ความเย้ยหยันสมน้ำหน้า หึที่ตายไปก็แค่ศิษย์ที่อ่อนแอที่สุดของนิกายจันทร์สีชาติเราเท่านั้น ท่านอาจารย์ทันใดนั้นเองปรากฏร่างชายหนุ่มร่างกายกำยำคนหนึ่งลอยออกมาจากกลุ่มศิษย์นิกายจันทร์สีชาติ ก่อนจะไปหยุดข้างๆเหรินจี้ สองตาชายหนุ่มดังกล่าวเผยประกายเย็นเยียบจับจ้องมองไปยังร่างม่วงห่างไกลไม่วางตา ข้าต้องการประลองกับมันประลองเป็นตายเสียงชายหนุ่มผู้นั้นเย็นเยือกจนทำให้ผู้ฟังบังเกิดความเหน็บหนาวประหนึ่งหล่นไปในหลุมน้ำแข็ง สศิษย์พิงชิงก่อนที่เหรินจี้จะทันได้ตอบสนองอะไรลูกตาของศิษย์นิกายจันทร์ก็ส่องสว่างวาบขึ้นมาพวกมันมองไปยังชายหนุ่มร่างกำยำด้วยสายตาเปี่ยมเคารพ ศิษย์พิงชิงของเราคือศิษย์เอกที่ท่านประมุขภาคภูมิใจเป็นที่สุด เขาเพิ่งมีอายุได้เพียง38ปีเท่านั้นแต่กลับสามารถทะลวงผ่านไปได้ถึงด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9แล้ว และเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่เข้าไปในค่ายกลตงเฉวียนศิษย์พิงชิงก็ได้บรรลุแนวคิดไฟขั้นสูงระดับหนึ่งกระทั่งยังสามารถเข้าใจแนวคิดดาบขั้นกลางระดับ2ต่อให้ไร้อาวุธวิญญาณอะไรศิษย์พี่ก็มีพลังความแข็งแกร่งถึง350มังกรโบราณ เฮ้อเมื่อศิษย์พิงชิงคิดลงมือเช่นนี้ ไอ้หนูนั่นก็ต้องตายตกแน่นอน แต่นั่นต้องหมายความว่ามันกล้ารับคำท้าประลองเสียก่อน ข้ามั่นใจว่ามันไร้ความกล้ารับคำท้าประลองแน่ๆ ศิษย์นิกายจันทร์สีชาติต่างสุมหัวกันสนทนาอย่างออกรสเสียงพวกมันดังลั่นอย่างโอ้อวดไม่คิดระงับแน่นอนว่าย่อมดังไปถึงหูของคนนิกายห้าธาตุทำให้ต่างหน้าเปลี่ยนสีทันใด ชายหนุ่มที่ลอยร่างข้างๆเหรินจี้ประมุขนิกายจันทร์สีชาติคนนั้นได้เข้าใจแนวคิดผันแปรธรรมชาติแล้วงั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้นด่านพลังของมันก็ถึงขอบเขตหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9ซ้ำมันยังเข้าใจแนวคิดขั้นกลางอีกชนิดคือแนวคิดดาบขั้นกลางระดับ 2 ลำพังความแข็งแกร่งจากพลังงานต้นกำเนิดของมันนั้นก็มีมากถึง120มังกรโบราณ แนวคิดไฟขั้นสูงระดับหนึ่งนั่นมอบความแข็งแกร่งให้มันถึง200มังกรโบราณ ยังมีแนวคิดดาบขั้นกลางระดับ2อีก30มังกรโบราณ เรียกว่าหงชิงผู้นั้นสามารถใช้พลังความแข็งแกร่งได้ถึง350มังกรโบราณแม้จะไร้อาวุธวิญญาณในมือ ศิษย์ของนิกายห้าธาตุรวมถึงกัวจงประมุขนิกายและเจ้าขุนเขาแทบทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะชักสีหน้าเครียดขึ้นมาทันที ถึงแม้พวกมันจะรู้ว่าต้วนหลิงเทียนเป็นมนุษย์กลายพันธุ์และมีความสามารถแต่กำเนิดเลิศล้ำอย่างการสร้างพื้นนอที่มายาหลอนจิต แต่พวกมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสามารถแต่กำเนิดของต้วนหลิงเทียนจะมีผลต่อจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9หรือไม่ หากอีกฝ่ายไม่ได้รับผลกระทบแล้วหลักก็ต้วนหลิงเทียนต้องอยู่ในตำแหน่งเสียเปรียบแน่ เพราะสุดท้ายแล้วทั้งหมดที่พวกมันรู้เกี่ยวกับต้วนหลิงเทียนก็คืออีกฝ่ายเพียงเข้าใจแนวคิดสายฟ้าขั้นกลางระดับ9และแนวคิดลมขั้นกลางระดับ3เท่านั้น หากกล่าวถึงพลังฝีมือที่แท้จริงเกรงว่าต้วนหลิงเทียนจะไม่ใช่คู่มือหงชิงศิษย์เอกของประมุขนิกายจันสีชาติผู้นั้น หืมทันทีที่หงชิงกล่าวคำท้าทายต้วนหลิงเทียนออกมาใบหน้าของเหรินจี้ยังเผยความกังวลไม่น้อยก็หันไปจับจ้องสีหน้าของคนนิกายห้าธาตุทันทีว่าจะแสดงอาการอะไรออกมาอย่างระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งกัวจงมันตั้งใจจับตาดูเป็นพิเศษ นี่เพราะตอนแรกมันเองก็เสียท่าไปทีหนึ่งแล้วด้วยไม่รู้ว่าศิษย์นิกายห้าธาตุผู้นั้นมีพลังฝีมือสูงส่งถึงขั้นสังหารศิษย์ทั้ง7ของมันได้หรือไม่ได้กันแน่คราวนี้ก่อนที่มันจะมั่นใจพลังฝีมือที่แท้จริงของอีกฝ่ายมันไม่คิดจะผลีผลามส่งศิษย์ที่มีคุณค่ามากที่สุดของมันออกไปเสี่ยงเด็ดขาด อย่างไรก็ตามทันทีที่มันเห็นสีหน้าของกัวจงและคนอื่นๆเปลี่ยนไปเป็นเคร่งเครียดมันก็รู้ได้ทันทีว่ากัวจงและคนอื่นๆนั้นไม่ได้มั่นใจว่าเด็กต้วนหลิงเทียนนั่นจะสามารถฆ่าศิษย์มันได้สืบไป ฮ่าฮ่าฮ่าดีดีเหรินจี้ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาทันใด หลังจากที่มันหัวเราะมั่นใจอยู่ครู่หนึ่งมันก็หยุดลงค่อยหันไปมองสบตากัวจงเอ่ยถามกัวจงไม่ใช่ว่าเจ้าพึงพอใจหนักหนาหรือไรก่อนหน้าครั้งนี้ศิษย์ไม่เอาไหนของข้าคิดท้าทายศิษย์นิกายห้าธาตุของเจ้าเจ้ากล้ายอมรับคำท้าทายนี้ไหมเล่า ก่อนที่กัวจงจะทันได้กล่าวคำอะไรเถียนกูพลันเปิดปากกล่าวคำหยันหยามออกมาด้วยใบหน้าสมเพชรฮึมชายอายุ38กลับท้าทายศิษย์ที่ยังอายุไม่ถึง30ของเราเหรินจี้นี่ที่แท้เจ้าตกต่ำไปถึงเพียงใดกัน ไอเตี้ยข้ากำลังคุยกับกัวจงผู้ใดอนุญาตให้เจ้าสอดปากมาขัดคำพวกเราได้เหรินจี้หันไปมองแคลนทั้งเอ่ยหยามมินเถียนกูด้วยท่าทางไร้แยแส เจ้าว่าอะไรนะส่วนสูงนั้นนับว่าเป็นเรื่องต้องห้ามของเถียนกูเสมอมา แน่นอนว่าในนิกายห้าธาตุและขุนเขาดินล้วนรู้กันดีว่าหากท่านมิอยากโดนทุบตีจนมารดาจดจำหน้าท่านไม่ได้ ก็อย่าได้ทะลึ่งเอ่ยคำว่าเตี้ยออกมาให้เถียนกูได้ยินเชียว ทว่าตอนนี้กลับมีคนหันกล้าละเมิดปมด้วยเอ่ยคำต้องห้ามออกมาอย่างจงใจคว้านแผลลึกในใจที่ยากจะหายของมันให้ปวดแสบพลังงานต้นกำเนิดอันสุดไพศาลพลันทะลักออกทั่วร่างทันใดก่อนจะผสานเข้ากับมวลพลังสีกากีจนกลายเป็นกลุ่มก้อนพลังหนาแน่นคลุมทั่วกายมัน พริบตาต่อมาร่างเถียนกูอันตรธานหายไปจากสายตาของเหล่าศิษย์นิกายจันทร์สีชาติและนิกายห้าธาตุ แน่นอนว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หายตัวแต่อย่างไรเพียงแค่ความเร็วของมันเหนือกว่าที่ตาของเหล่าศิษย์จะมองได้ทันเท่านั้น เร็วจริงต้วนหลิงเทียนผู้ที่กำลังเหินร่างกลางหาวถึงกับต้องหรี่ตาลงทันใดเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเจ้าขุนเขาดินลงมือ ในใจของเขานั้นเถียนกูก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าผู้จารึกอาคมคนหนึ่งที่มีรูปร่างหน้าตาห่างไกลจากคำว่าหล่อเหลาสุดพ้นทะเลโดยเฉพาะร่างกายของมันที่เตี้ยม่อต้อไม่ถึงอกต้วนหลิงเทียนนั่นไร้มาดจอมยุทธมากฝีมืออย่างแท้จริง จึงทำให้เขาไม่เคยคิดคาดไว้เลยว่าที่แท้พลังฝีมือของเถียนกูกลับกล้าแข็งถึงด่านพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่8ตอนนี้ถึงเขาจะใช้พลังวิญญาณแค่ระดับผันแปรธรรมชาติขั้นที่1หลังจากที่ตัดผ่านมายังด่านหลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9ก็ตามเขายังสามารถยังถึงด่านพลังผู้ที่มีพลังฝึกฝนอยู่ในขอบเขตผันแปรธรรมชาติได้ปรุโปร่ง อย่างเช่นกัวจงประมุขนิกายห้าธาตุและชีวีเจ้าขุนเขาไม้ทั้งคู่ก็ล้วนอยู่ในด่านพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่9ส่วนชาไป่และอวิฟางเจ้าขุนเขาไฟกับน้ำตามลำดับนั้นสมควรมีระดับพลังฝึกปรือทัดเทียมเถียนกู่ ต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะเขาสามารถใช้พลังวิญญาณตรวจสอบด่านพลังกัวจงฉีวิชาไป่อวิฟางได้ทุกเวลาเพราะอีกฝ่ายไม่มีใครเป็นผู้จารึกอาคม หากทว่าเกิดเขาทะลึ่งไปตรวจสอบระดับพลังของเถียนกู่เขาย่อมถูกอีกฝ่ายค้นพบได้ทันทีเพราะมันเองก็เป็นผู้จารึกอาคมหนึ่งด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงไม่เคยตรวจสอบด่านพลังเถียนกู่เลย มีเพียงแต่จังหวะนี้ที่เถียนกู่ไม่มีเวลามาสนใจอะไร ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็แผ่พุ่งพลังวิญญาณออกไปอย่างถึงด่านพลังบ่มเพาะของมันได้ในที่สุด ภายใต้สายตาที่จับจ้องมองเขม็งของผู้คนร่างเถียนกู่พลันวูบมาปรากฏเบื้องหน้าเหรินจี้ประมุขจันทร์สีชาติ และก่อนที่ศิษย์จันทร์สีชาติและนิกายห้าธาตุไม่เว้นกระทั่งต้วนหลิงเทียนจะทันได้ตอบสนองอะไรทั้งหมดก็ได้ยินเสียงดังสนั่นลั่นไม่ต่างฟ้าผ่า เปรียงงง จากนั้นในที่สุดทั้งหลายต่างก็ได้เห็น ร่างเตี้ยมอตอของเถียนกูปลิวละลิ้วดั่งว่าวสายป่านขาดยังกระเด็นไปถึง100 มีกว่าจะขืนร่างหยุดได้อีกครั้ง ออกร่างเถียนกูสั่นสถานใบหน้าของมันเริ่มแดงขึ้นก่อนจะกระอักโลหิตออกมาคำโต ท่านพ่อเถียนเจิ้นหน้าเสียทันใดมันรีบเหินร่างไปหาบิดาตรวจสอบอาการเถียนกูอย่างไม่กล้าชักช้า เหรินจี้หน้ากัวจงเองก็มืดทมิฬขึ้นมาทันที เมื่อเห็นเถียนเจิ้นเจ้าขุนเขาดินได้รับบาดเจ็บสาหัสมันมองไปยังเหรินจี้ด้วยสายตาเย็นเยือก พวกเรานิกายจันสีชาติเป็นฝ่ายยั่วยุคนนิกายห้าธาตุของเจ้าก่อนถึงแม้คนของพวกเราถูกเจ้าสังหารไป แต่พวกเราเองก็ถือว่าพวกเราเป็นฝ่ายผิดแต่แรกเลยไม่ได้ติดใจเอาความทว่ายามนี้คนของพวกเจ้ายั่วยุพวกเรา แถมมันเองก็ยังไม่ได้ตกตายอะไรไฉนเจ้ากลับทนไม่ได้เสียแล้วเล่าเหรินจี้มองไปยังกัวจงอย่างเยาะเย้ย สีหน้ากัวจงคล้ำเพิ่มเล็กน้อยแต่มันก็ยังไม่ได้ลงมือทำอะไร เพราะก็อย่างที่อีกฝ่ายกล่าวไว้ครั้งนี้เป็นนิกายห้าธาตุมันไปกล่าวยั่วยุอีกฝ่ายก่อน และแน่นอนว่ามันรู้ดีว่าทำไมจนป่านนี้นิกายจันสีเลือดถึงยังไม่ลงมือล้างแค้นต้วนหลิงเทียนเพื่อชำระแค้นของการสูญเสียศิษย์ไป7คนไม่ใช่อะไรอื่นเพราะอีกฝ่ายก็กลัวว่าหากลงมือแตกหักนิกายห้าธาตุของมันก็จะลงมือตอบโต้อย่างรุนแรง ที่อีกฝ่ายยังไม่ลงมือเคลื่อนไหวอะไรแต่แรกไม่ใช่เพราะคิดตัวเองเป็นฝ่ายผิดก่อนแต่อย่างไรแต่อีกฝ่ายกลัวว่าทั้งนิกายจันสีชาติกับนิกายห้าธาตุจะอ่อนแอลงหลังจากการปะทะแตกหัก หากนิกายจันสีชาติกับนิกายห้าธาตุมาประสบกับความสูญเสียที่นี่ย่อมส่งผลประโยชน์ต่อนิกายวายุทรายซึ่งเป็นขุมพลังสุดท้ายในบรรดาขุมพลังทั้งสามของทะเลทรายตอนเหนือส่วนตะวันออก มิผิด พวกเรานิกายห้าธาตุทนไม่ไหวแล้วในขณะที่บรรยากาศเริ่มตึงเครียดลง เสียงเย็นเยือกพลันดังก้องในอากาศนำพาให้ศิษย์นิกายห้าธาตุตะลึงไปไม่น้อยต่างหันขวับไปยังเจ้าของเสียง เจ้าขุนเขาต้วนหลิงเทียนที่เหนือลอยในอากาศอดแปลกใจไม่ได้ที่เห็นผู้กล่าวคำเพราะมันไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเจ้าขุนเขาไม้ชีวี่นั่นเอง ชีวี่ลอยออกมาด้านหน้าโดดเด่นกลางฟ้ามองสบตาเหรินจี้อย่างไร้หวั่นเกรง อะไรกันชีวี่หรือว่าอาการบาดเจ็บเรื้อรังเมื่อ20 ปีที่แล้วของเจ้าหายดีแล้วหรือไรเหรินจี้มองไปยังชีวี่ก่อนจะเยาะเย้ยออกมาชีวี่ในการก่อนเจ้าอาจได้รับการยอมรับไปทั่วทั้งทะเลทรายตอนเหนือส่วนตะวันออกว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่ยากจะพบพานได้ในเวลา100 ปี ถึงขั้นที่ทุกคนต่างลงความเห็นกันว่าเจ้าจะกลายเป็นราชันยุทธของทะเลทรายตอนเหนือส่วนตะวันออกนี่ได้อีกครั้งในรอบหนึ่ง 000 ปี น่าเสียดายที่อาการบาดเจ็บเรื้อรังของเจ้านั้นยังคงไม่หายขาดใช่หรือไม่ เช่นนั้นข้าก็มั่นใจว่าเจ้ามันก็ไม่ได้แข็งแกร่งยิ่งใหญ่ดั่งในกาลก่อน หากเจ้ามิได้บาดเจ็บอะไรข้ายังอาจจะกลัวเจ้าอยู่บ้างแต่ตอนนี้เจ้ามันก็ไม่ต่างอะไรไปจากไอเตี้ยนั่น เมื่อเหรินจี้กล่าวใกล้จบมันก็เหลือบไปมองเถียนกู่ที่เพิ่งลอยกลับมาสมทบกับกัวจง วูบต่อมาเถียนกู่ก็โมโหแทบคลั่งถึงขั้นกระอักโลหิตออกมาอีกคำเถียนเจิ้นที่ประคองเถียนกู่อยู่ก็หันไปมองเหรินจี้ด้วยสายตากับแค้นหน้ายังมืดมนลงไม่น้อย ในตอนนี้มันเกลียดตัวเองที่อ่อนได้ไร้พลังไม่อาจล้างแค้นอะไรให้บิดาได้ ขวับ หากแต่คนอื่นๆนั้นเมื่อได้ยินวาจาเหรินจี้ไม่ว่าจะศิษย์ของนิกายห้าธาตุและศิษย์นิกายจันสีชาติไม่เว้นต้วนหลิงเทียนถึงกับอึ้งไปไม่น้อยหันไปมองฉีวี่เป็นสายตาเดียวกันด้วยไม่คิดเลยว่าชายวัยกลางคนที่ลอยตระหง่านอยู่ผู้นี้จะเคยมีอดีตที่รุ่งโรจน์ถึงเพียงนั้น จอมยุทธอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์สูงล้ำ100 ปียากจะพบพานได้สักคน ของทะเลทรายตอนเหนือส่วนตะวันออก ยังเป็นตัวตนที่ถูกผู้คนยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่ามีศักยภาพมากพอที่จะกลายเป็นตัวตนระดับพลังราชันในรอบ1000 ปีของทะเลทรายตอนเหนือส่วนตะวันออก ไม่คิดเลยว่าที่แท้เจ้าขุนเขาจะมีอดีตแบบนั้นต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาด้วยมวลอารมณ์ อันที่จริงไม่ใช่แค่ต้วนหลิงเทียนกระทั่งศิษย์ขุนเขามาอย่างหวงต้าหนิวเฉินเหวยเองก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา เพราะพวกมันเองก็ไม่เคยรู้เรื่องราวในอดีตของชีวี่เลย แล้วไฉนเจ้าไม่ลองดูด้วยตัวเองเล่าว่าข้ายังแข็งแกร่งเหมือน20 กว่าที่ปีที่แล้วหรือไม่ ชีวี่ที่ตอนนี้เป็นจุดสนใจในที่สุดก็กล่าวออกมา และทันทีที่สิ้นคำร่างของชีวี่ก็อันตรธานหายไปในอากาศต่อหน้าต่อตาศิษย์นิกายห้าธาตุและศิษย์นิกายจันสีชาติรวมถึงต้วนหลิงเทียน ความเร็วระดับนี้มันรวดเร็วจนน่ากลัว หืมตอนนี้เองสีหน้าของเหรินจี้ประมุขนิกายจันสีชาติกลับเปลี่ยนไปทันใดคิ้วขมวดเป็นปมด้วยคล้ายสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง และพริบตาต่อมาสีหน้าของมันก็เผยความหวาดผวาเสียขวัญ และทันทีที่สีหน้ามันเปลี่ยนไปร่างของมันก็อันตรธานหายไปจากสายตาต้วนหลิงเทียนและศิษย์คนอื่นๆทันที